โอ้ตัวนี้ขึ้นมาหาปลาครับ ได้บ่เนี่ย โอ้
โอ้ยนั่นตัวใหญ่เว้ยตัวนั้นตัวใหญ่เว้ยน่ะตัวผู้
ไปยัง
ที่ปล่อยสาย
อ่ะเลย
ไปแล้วครับพูดนะไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
แล่นน้ำแล้ว ขีบขีบ โดนหาง
สวัสดีครับผม พ้อกันอีกแล้วครับน้ำบ่าวรันมื้อนี้เนาะ บ่าวรันก็สิ พามา หาปลาคือเก่าครับเนาะมื้อนี้ เอาปืนมานำว่ามายิงเมืองอากาศหนาวๆนะครับเนาะอากาศหนาวๆอากาศเย็นๆสองมื้อแล้วครับ ปลาหนาสีนอกน้ำหรือว่าหนา สิขึ้นมาลอยนะครับเนาะ ครับไปเบิ่งกันเลยครับมื้อนี้ว่า บ่าวรัน สิพา หาปลา ใส่วิธีอย่างนี้ครับมื้อนี้ ถ้าขึ้นลอยขนาดนี้ครับ บ่าวรันมาต้องเก็บพร้อมยิงพร้อมครับมื้อนี้ ไปครับ ไปกันเลยครับ ครับไปจับ คัดใส่เอาตัวใหญ่มันเนาะ โอ้ นี่ครับปลานิล ใส่นี่แหละครับปลานิล โอ้ตัวนี้ขึ้นมาหายปลาครับ ได้บ่เนี่ย โอ้ นี่ครับใส่นี่เลย ปลานิลนอกน้ำครับเนี่ย <laughs> ใส่ง่ายอยู่ครับเนี่ย ครับ โอ้ จับเอา นี่ครับ ทั้งยิงทั้งจับเหรอครับมื้อนี้ ยัง หาจับเอาตัวที่มันเบิดแห้งแล้วครับ นี่ตัวนึงครับ เนี่ย บ่เดี๋ยวก็สอบมาครับเอา ถุงใส่มาถุงตะไคร้ ใส่หยางนี่ยังหน่อย ปลานิลลอยครับนี่ ใส่นี่นะครับเนี่ยใส่ แดดเดียว โอ้หลายครับ แต่ปีนี้โตบ่ใหญ่ครับ โอ้ใส่นี่ นี่ครับใส่นี่ ใส่นี่นะครับนี่ พูดนะ เต็มเลยครับ จับเอาใส่ใหญ่ๆมันนะครับเนาะขัดใส่ใหญ่ๆมัน โอ้ จับปลาอยู่ครับโปจักยิ่งเด้ ยิ่งปลายังบุ เดี๋ยวไปเบิ่งครับ โอ้ ตายตายตาย โอ้เดี๋ยวว่า โอ้ ตายตาย โอ้หอบแล้ว โอ้ครับโปรจักยิ่ง ไม่ได้มา วิ่งไม่ไหวแล้วเนี่ย ไอโดเหรอ ฮะ ไอโด
กัดสายเร็วเร็วเร็ว น่าจะเอาโฟมาด้วย
วิ
สายย่อนไม่ได้ตัวเนี้ย
อุ้ยเมื่อย เมื่อยเมื่อย อุ้ย
มาก น่าจะพันในนั่นน่ะพันไม้ พันไม้เหรอ นี่ถ้ามันอยู่นิ่งนะผมกลัวมันกัดสายอ่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห สู้สู้
อยู่เหรอ ยังอยู่ไหม
น่าจะเอาโฟมมาด้วยไหม โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ตอนนี้โปรจักครับ
โฟมโฟมเอาโฟมไล่ เอาโฟมไล่โฟมไล่ เอาโฟมมา
โอ้ยเมื่อยเมื่อย ตอนนี้โปรจักยิ่งไงชะโดป่ะครับ
พี่มาหมุนไอ้นี่ให้ผมเลย
ฮะชะโดป่ะ
สิโดสิโด
ชะโด เมื่อย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห พี่มันหยุดมันหยุด เดี๋ยวรอมันขึ้นหายใจ
เพื่อนนะผู้เพิ่นถ่าซ้ำครับ
พี่มาเก็บสายให้ผมหน่อยเร็ว
ถ่าซ้ำ
เร็ว
ที่เก็บสายจากไหนเนาะมันนี่ถือกล้องอยู่
ตั้งกล้องไว้นู่นก่อน
มันก็ตั้งบ่ได้
พี่นุ้มาช่วยก่อนพี่นุ มาช่วยผมก่อน พี่นุ้มาช่วยพี่นุ้มาเก็บสายให้ผมนะ
พี่มาเก็บสายก่อนเลยลูกผมถ่ายก่อน
เดี๋ยววางก้อนนินน่ะ โอ้ยมุดกัด
เมื่อย <laughs> เรียนมาแต่ไก่พูดครับบุตร พูดมองเรียนมา
เดี๋ยวมันขึ้นจิบ หมดแล้ว โอ้แก้ม แก้มมือตัวไข่ พี่นุ้เร็วเร็วเร็ว
ถ้าเบิ้งครับ
แม่มีการจิบที่เดิม
ปะดู โปรจักยิ่งไงผมเรียนมาจนเมื่อยครับ
ใหญ่มาก
ผ่านจักผ่านจัก
นั่นแหละสาย ครับ ลงมาดิ ผมไม่อยากให้สายมันหย่อนผมกัดอีก
เนี่ยลูกพี่ ปูเพิ่นถาซ้ำครับพุ่นนะ พี่ใหญ่สายซุ่มครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วโอ้ยไม่ยอมเอาโฟมมาผมไม่อยากให้มันเข้าโตเรื่อง
มาแน่
เข้าไอ้นี่
สายพันเลยครับ
วิ่งมา
จับหน่อย
พุ่นน่ะขึ้นอะไรขึ้นอ่ะ
แกะไอ้นู่นเอาก่อนนู่นแกะเอาก่อน มันโคตรใหญ่ เห็นแต่ดำๆผมซัดเลยมันไม่รอให้กิน มันขึ้นที่เดิมมันตรงที่มันกิน โอ้มันกั้นหายใจได้นานยังวะ
ไม่ใช่มันไปแล้วมั้ง
ยังอยู่ยังอยู่ยังอึกอึกอึกอยู่
เมื่อกี้มันอยู่ซ้ายๆอ่ะมันขึ้นเนี่ย
หรือต้องเอาโฟมมาไหม
อึกอึกไงปลายไม้เปล่า
ถ้าโฟมเนี่ยผมจะเอาออกจากตอไม้ได้ไง เดี๋ยวผมต้องลงน้ำแล้ว ต้องมุดเอาไอ้เชือกเนี้ย
เดี๋ยวด้วยจะสายอยู่ แป๊บนึง
มันอยากให้ย้อนน่ะย้อนกัดอีก
ไม่ใช่มันกัดไปแล้วมั้ง
ยัง
ไอ้พันกิ่ง
มัน เหมือนเอาไปพันอะไรสักอย่างนั้นอึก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 ยืน
ถอดเสือเลยตัวนี้
ถอดเกียงในพร้อม
แว่น
เก่งไงพ่อม
เกียงใน
แมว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 
นะ
เฮ้ย
เฮ้ยเกียงในอย่าถอดอย่าถอดอย่า
<laughs> ไปแล้วพูนะ
ปลาตัวเมียท้องอีก
หาเจอมั้ยสาย
ตามครับตาม ตัวยิ่งไอ้ดูได้ครับนะ
น้ำเน่า
หาเจอไหมเนาะสาย
เจอไหมเนี่ยพี่ดูอ่ะแล้ว
ไปนู่นแล้ว
อ้วนปลาเต็มนี่ แต่มันยังไงพอสอนอยู่ไหนเนาะมันมึน
แมน
ข้างๆเนี่ย
เอาไปไหนเนาะ
คิดว่าน่าจะกลับแล้วอ่ะ
ไปไหนเนาะ
ตอนนี้พรานจักรลงเอาครับเนี่ย
นี่นู้นรอ
บ่รู้ว่าสิอยู่บ่อยู่ครับปลาดู
มันมาหากิ่งไม้แน่เลย
มีงาใหม่ครับปลา พันสายครับเนี่ยสาย พันงาใหม่ครับเนี่ย
กำลังนี้ ลงเอา
โอ้ยังอยู่
โลกเบิ้งครับเนี่ย
อยู่เหรอ
ยังอยู่
เจอตัวยัง
ยัง ผมกลัวมันพันในนี่แหละ หรือรอให้มันขึ้นจิบ
ขึ้นมาได้แล้วอันพัน
โอ้รอให้หมดแรงก่อนดีกว่าอย่าไปสู้มันตอนนี้
ไม้เยอะไง
หมดแล้ว แรงมันหมดแล้ว หมดตั้งแต่สู้ตอนนั้นอ่ะ
เดี๋ยวนะ
หาตัวมันเลย
เอาเงียบจังเนาะ เอ้ามีอีกตัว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 ฮะ
ตรงนี้เหรอ ทำไมแอบดูเนี่ย
มีอีกตัว
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เริ่ม เอ็ม เริ่มมือบ่
เสย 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 ปลาอะไร
มา เล่นน้ำกับปลานิล
ปลาอะไรเนี่ยยิงปลาอะไร
ไรจีดอ
ไตจะรอ
แล้วอะไรขึ้นโอนิน
ไตจะรอ โอ้โถนะครับเปิ้ล ไตนี่เนี่ยเพียบเลยครับ
ป้าเจอ ล่าทีมตู
นั่น
ล้างได้หยอก สริวนะ
นั่น <laughs> ไปไหนครับ แปลว่าอย่างไร
ว่าหำหดเบิดว่าซั่นลงน้ำ
หามหดเบิด <laughs> อยู่บ่ฟันจัก
เอออยู่มันไปไม่ดี
ไปไม่ดีดบ่
เชือกมันอยากหายใจแล้วนะ
เออมันขึ้นไม่ได้แล้ว
ติดข้อไม้
มันพานไม้ด้วยไงเชือกอะ
gripper พี่รันเดินไปเอา gripper ให้ผมหน่อย ในกระเป๋า
หา gripper ก่อนครับ
เห็นในเงาดำๆสัตว์ก่อนเลย
พี่ก็จ้องอยู่แต่ตรงนั้นแหละ
บ้าน
จ้องดูทีนี้ ตวัดหางตามาทางนี้จะตวัดอีกทีนึงดังเจี๊ยบเลยเอา
โอ้เวลาล่วงน้ำเนี่ยแล้วลงมานิดนึง เอาอีกแล้ว
ทำแล้ว
ขวดน้ำมาแล้วพี่
ตวัดหางตามาอีกทีนึง
โอ้สีโยนจังไดเนาะ gripper ลงน้ำนี่
นั่นยอดไอ้หนีบข้อมันไหม
โอ้นี่
หนีบข้อขวด
วิธีโยน gripper ลงน้ำครับ
หนีบข้อขวด
นี่ครับ นี่ข้อขวดลงน้ำ
นั่นละเออนั่น
ให้ปวดจักไป
ไอ้ย่างหายใจบ่ออกดิ
มีแรงฮึด
จมน้ำกับงุ้มเอาเด้อ
มันสิหายใจบ่ออกไงที่เปิด
น่ะ
นั่น
ครับ
อยู่สั่งมั่ง
กดเสียง อะไรกันเขาไปเนาะ สาย3 อันแล้ว ยังมีแรงอีกอ่ะ
ก่อนที่เมื่อว่าตักไปนิ่นแถวนี้
สักพักนะครับ
ตักแถวคุณกัน เออ ไม่เกือบความซะนี่ปลาแห้ง ปลาแดดเดียว
โอ้ โคตรเหนียวเลยอยู่ในน้ำ
ลากซ้ายตรงนั้นอ่ะดึงมานี่ให้มันสั้นที่สุดอ่ะจากตรงนู้นอ่ะดึงมานี่เลย
อยู่ในจรูบอง
เอาไปติดปล่อยลากมันนั่น
จะด้วย
ตายแล้วเนี่ย หมดแรงแล้วตายแล้ว
จอดครับ พูดนะพูดหนึ่ง จอดครับ ทีมงานสายซุ่มครับ
ถึงตัวปลาแล้วโดนติดไม้
ซุ่มแน่จับแน่ครับมื้อนี้
เดี๋ยว
ปลาแดดเดียวก็จับเอาครับบ่ได้ซุ่มยิ่งเลย
แก่แล้วครับ ปอดไม่แข็งแรง
มีคาถา เรียกป่า
ดูมันซ้อนกันอยู่แต่นูได้เนาะ
เออ เดี๋ยวให้ตัก น้อยกับเมื่อละ
พอดีทอดเลยนี่โอ้ยนั่นตัวใหญ่เว้ยตัวนั้นตัวใหญ่เว้ยนะตัวผู้
ได้ยัง
พี่ปล่อยสาย
อ่ะเลย
ไปแล้วพูดนะไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ป่าแล่นน้ำแล้ว
นี่
ซ้ำ
พูด
ขีบ
โดนหาง
โดนหาง โอ้โดนหางที่อยู่
สมพ่อเนาะมันมีแห้ง
แห้งมันไหล
เนี่ยครับ
หยิบได้ป่ะล่ะ จังโล
อยู่ฝั่งมั่ง
5 โล
นิดเดียวก็ซีดเลย โอ้ยยิงยังไงโดนหางวะเนี่ย
ไปปล่อยอ่างไปเลยตายแล้ว
เนี่ยครับ อู้ ใส่ไงแล้วครับเนี่ย
แค่นิดเดียวซีดแล้วเนอะ
พานจักรครับพานจักรโอ้สายสุ่มสายหมานเพิ่น ตัวที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
13แล้วครับ
จากโลได้เนี่ย6 โลได้ปะ
น่าจะ6ได้
หกอ่อนๆเนาะครับเนาะ
งงเลย
โอ้สุดยอดครับ พานจักรเพิ่น
จักอยู่ในน้ำอยู่
สุดยอดครับ
เอา
สุดยอดอีหลี อู้
เชือก
แต่ว่ามันพอดีเนาะ
เดี๋ยวผมปลดไอ้ลูกก่อน
ลูกกับลูก
อู้
ให้อยู่หากินนะ
ปลดลูกดอกกันครับเนี่ย
เอาหิ้วไปลากไป
สายหมานอีหลีเพิ่นน่ะ
ไปย่างเนี่ย
ยอดครับ โอ้ ลงไปหยังบัดนี้
ไปไล่ป่า
ไล่ป่า
นอกหนักกว่าเก่าอยู่เลย
อิด อิด อิดนะไรเรื่ออยู่
เนี่ยครับ ปืนตัวนี้ไม่ได้แม่นปืนล่างสไลด์แล้วครับเด้อ
ไปครับเลย เก็บมา เก็บมา
หันกล้องไว้ที่อื่นเด้อ หันมาที่นี่นะ
ตัวนี้บ่แม่นล่างสไลด์ของโปรจักครับเนี่ย ล่างสไลด์เพิ่นบ่ได้เอามาครับ
เอาพี่นุเอาอีก
เนี่ยครับ ใส่อยู่ประมาณสัก5-6 โลได้ครับเนี่ย6 โลได้อยู่มั่งนี่
โดดขึ้นฟังเลย
ชะโดใหญ่พานจัก สายสุ่ม ลูกพี่เพิ่นว่าจมอยู่ผู้เดียวเว้าอยู่ผู้เดียว ไปบ่ลูกพี่ กลับยังเนี่ย
พี่เขานี่กลับแล้ว
กลับยัง
กลับแล้ว
กลับแล้วไป ครับ โอเคครับ รูปไทยมื้อนี้ก็สิได้กลับแล้วครับเนี่ย โอเคครับ ได้ทั้งปลานิลทั้ง ปลาโดครับเนี่ยถือหางครับยิ่งถือหางเนี่ยนี่ครับช่วงนี้
เรื่องหาปลา
นี่ครับ โอเคครับไป กลับแล้วครับ
จมน้ำแป๊บเดียวมันซีดแล้ว
ไปจะได้กลับแล้วครับนี่ ได้
ฮะ
ของขวัญปลอบใจครับ
โอ้ย
เนี่ย สุดยอดครับ ตัวใหญ่ครับเนี่ย อู้ใส่สวยเลยครับ มือนี้บ่ได้เอาล่างสไลด์มาครับมือนี้ นะครับเนาะโปรจากมีสองกระบอกครับมือนี้ ยอดครับ
บอกเลยครับ
นี่ครับกระบอกนี้ของโปรจักครับ ล่างสไลด์บ่ได้เอามาครับ ยอด สุดยอดครับ ไปครับกลับบ้านครับโอเคครับ
ใหญ่โคตร
ใหญ่โคตรเลยไป กลับกันครับ นี่ครับเป็นเบื้องไม้กลับแล้วครับโอเคครับนี่ไม้บอไซค์คือเก่าครับ